สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการ Sci Fighting with สู้วิทย์ครับ จะเจอกันเป็นประจำนะครับทาง Modern Night TV ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ รายการที่จะนำพาความรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งเรียกกันว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับนำมาส่งถึงที่บ้านเลยนะครับ ให้เราได้เปิดสมองประลองปัญญากันตรงนี้นะฮะซึ่งรายการนี้ได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการครับ และสองโรงเรียนที่มาแข่งขันในรายการของเราในวันนี้ครับโรงเรียนสตรีทั้งคู่เลยนะครับโรงเรียนแรกคือนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลกรุงเทพมหานคร และอีกหนึ่งโรงคือโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ ขอต้อนรับน้องๆจากสองโรงเรียนเข้าสู่ Sci Fighting วิทย์สู้วิทย์ครับ ทั้งน้องนัทและน้องการ จากนวมินทราชูทิศ สตรีวิทยา พุทธมณฑลกรุงเทพ และน้องแซมกับน้องอันจากสตรีสมุทรปราการ โดยกติกาการแข่งขัน Sci Fighting ของเราประกอบไปด้วย quiz game 10 คะแนน มินิเกม 30 คะแนน และ Sci Game 60 คะแนน ใครมีคะแนนสะสมมากกว่า จะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ และเราจะค้นหาทีมชนะทั้งหมด 22 ทีม เพื่อทำการแข่งขันในรอบต่อไป
เรียนสตรีแล้วผู้หญิงไปไหน
อ๋อผู้หญิง
ผู้หญิงอยู่โรงเรียนฮะ
ผู้หญิงโรงเรียน
ใช่ครับ
เฝ้าโรงเรียน
เป็นสหะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วสตรีสมุทรปราการไม่ใช่โรงเรียนหญิงล้วนเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นโรงเรียนสหเหมือนกันครับ
ต่างจากจินตนาการพี่ทั้งสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะฮะทั้งสองทีมทำไมถึงได้เป็นตัวแทน
ก็คือผมดูรายการเนี่ยครับเมื่อตอนแรกๆครับเทป2ครับแล้วผมก็
ครับ
เห็นว่าป้ายโฆษณาสนใจติดต่อครับผมจดเบอร์มาเลยครับแล้ววันต่อมาก็โทรครับแล้วก็พี่เขาก็เรียกครับเราก็ส่งใบมาผมก็เอาให้ครูครูเขาก็จัดการให้หมดเลยครับใช่ครับ
ครับ เพราะว่าแน่นอนครับการสมัครเข้ามาร่วมรายการนี้จะเป็นตัวแทนโรงเรียนนะฮะ
ใช่ครับ
ด้านนี้เป็นตัวแทนสมุทรปราการเลยทีเดียวนะครับสตรีสมุทรปราการ
เคยไปแข่งงานที่สัปดาห์วิทยาศาสตร์ฮะแล้วรู้สึกว่าติดใจ
ครับ แข่งขันวิทยาศาสตร์นี่ฮะ
ใช่ครับแข่งขันวิทยาศาสตร์ฮะ
ของสสวทเลย
ใช่ครับ
แล้วติดใจ
แล้วติดใจครับซึ่ง
ผลปรากฏว่า
ได้ชนะเลิศครับอันดับหนึ่ง
เป็นแชมป์เลยเหรอ
ครับเป็นแชมป์
โอ้โหดีกรีไม่ธรรมดานะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมก็น่าจะพร้อมอยู่แล้วนะครับประจำที่เลยครับเชิญ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ quiz game ในวันนี้กันก่อนเลยครับเอาละครับ มาดูกันครับว่าคำถามทางวิทยาศาสตร์ในวันนี้จะมีอะไรมาให้ดูกันครับ
มันคือ
ไมโครเวฟครับ
ไมโครเวฟ
ครับ
แซมใช้ทำอะไรครับไมโครเวฟ
อุ่นของครับอุ่นข้าวของที่จะกินครับผม
อุ่นของที่จะไว้กินนะมันจะได้ร้อนๆนะรู้ไหมว่าหลักการมันทำงานยังไงฮะไมโครเวฟ
ครับผม
ใช้คลื่นความถี่ครับที่เขาเรียกว่าเป็นคลื่นของไมโครเวฟมันเป็นความถี่ค่าหนึ่งครับทำงานโดยการสั่นสะเทือนครับทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้น
เอาละครับคำถามของเราในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเจ้าไมโครเวฟนี่แหละครับสำหรับเตาไมโครเวฟนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าแมกนีตรอน ซึ่งเจ้าตัวนี้จะผลิตคลื่นไมโครเวฟซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูง ให้ผ่านเข้าไปในอาหารหรือว่าของเหลว โดยไปกระตุ้นให้โมเลกุลของน้ำให้เกิดการสั่นและเกิดการเสียดสีกันของโมเลกุล จนมีอุณหภูมิสูงขึ้น และทำให้อาหารสุกอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
เครื่องนี้นะครับไมโครเวฟจะทำหน้าที่เป็นตัวถามคำถามใน quiz game ของเรานะครับแต่ไม่ได้ถามที่เครื่องครับ
อ๋อ
จะถามที่ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากในเครื่องนี้ครับเชิญ ในนี้คือ
สบู่ครับ
แหมสบู่ทำไมมาอยู่ในตู้ไมโครเวฟแบบนี้เลยครับเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยครับว่านี่ก็คือสบู่ก้อนที่เราใช้อาบน้ำชำระร่างกายในชีวิตประจำวันนี่แหละครับแต่เอามาใส่ไว้ในตู้ไมโครเวฟแบบนี้จะถามอะไรกันเลยครับเนี่ย
คงไม่มีใครเคยเอาสบู่ก้อนเหล่านี้เข้าไมโครเวฟใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คำถามครับถ้าเรานำสบู่นี้เข้าไปใส่ในไมโครเวฟครับ แล้วจากนั้นก็เปิดไมโครเวฟ3 นาที จะเกิดอะไรขึ้นกับสบู่ก้อนนี้ครับ
นั่นเลยครับจะเอาสบู่ไปเข้าไมโครเวฟครับคุณผู้ชมงานนี้น้องๆนี่คงต้องวิเคราะห์ด้วยการใช้หลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาช่วยอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเรานำเอาสบู่ไปเข้าไมโครเวฟเป็นเวลา3 นาทีแหมนึกไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะครับงั้นเดี๋ยวเรามาฟังตัวเลือกกันดู
ข้อหนึ่งครับ สบู่จะฟูขึ้นมาครับฟู ข้อ2ครับสบู่จะ ติดไฟเลยนะครับ และข้อ3ครับสบู่นั้นจะกลายจากสีขาวที่เราเห็นนะฮะกลายมาเป็นสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นคล้ำไปเรื่อยๆเลยฮะ จะเป็นอะไรคิดเลยครับเชิญ
เอาละครับคิดกันให้ดีนะครับน้องๆเกมนี้มีคะแนนให้สะสมกันถึง10 คะแนนคุณผู้ชมเลยครับคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเรานำเอาสบู่มาเข้าตู้ไมโครเวฟระหว่างข้อที่1สบู่จะฟูขึ้นมาหรือ2สบู่จะเกิดการติดไฟหรือว่าข้อ3สบู่จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีคล้ำขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองมาฟังคำตอบและการวิเคราะห์ของน้องๆทั้งสองทีมกันดูเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว คำตอบคือ ข้อ1กับข้อ3นะครับบอกว่าสบู่จะค่อยๆเปลี่ยนสี
ใช่ครับ
จะคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นจนเป็นสีดำ
ครับ
เพราะว่า
คือผมนึกถึงตอนที่ไปกินหมูกระทะครับเวลามันถ้าเกิดมันประกอบด้วยกลีเซอรอลจริงคือเป็นไขมันใช่ไหมครับ
หมูกระทะเลยนะ
ผมจำได้ว่าเวลากินไปเรื่อยนี่มันร้อนเรื่อยๆครับมันจะเป็นสีดำครับนี่ก็น่าจะคล้ายๆกันครับถ้าเกิดมันร้อนขึ้นมันก็น่าจะเป็นสีดำครับ
คิดว่าตรงนี้ก็เป็นไขมันเหมือนกันน่าจะเป็นแบบนั้น
คล้ายๆกันหนึ่งครับ ครับ
นะครับนี่เหตุผลนะฮะ ตอบข้อหนึ่งบอกว่ามันจะฟูฟูฟูเพราะว่า
ครับ เพราะว่าเหมือนว่ามันไม่น่าจะติดไฟจากข้อ2เพราะว่าเหมือนความร้อนมันสูงครับมันน่าจะละลายไปเลยหลอมละลายแล้วน่าจะเกิดเป็นฟูมากกว่าเพราะว่าถ้าอย่างเป็นสีดำผมว่าไม่น่าได้เพราะว่าความร้อนมันสูงมันน่าจะหลอมละลายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ มันจะไม่เปลี่ยนสี
ครับไม่น่าเปลี่ยนสีเพราะว่าอย่างอันนั้นมันเป็นมันหมูเลยครับมันประกอบด้วยไขมันโดยตรงแต่อันนี้มันนอกจากกลีเซอรอลยังมีอย่างอื่นด้วย
หมูกระทะยังไหม้เลย ครับ อ๋อมันมีสารประกอบอื่นๆตามมาด้วยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นแบบมันหมูเพราะว่ามันหมูมีแต่ไขมันอย่างเดียว
ใช่ฮะ ใช่ครับ ฮะ
และนี่คือเหตุผลในการตอบคำถามข้อนี้นะครับถ้าเรานำสบู่เข้าไปในไมโครเวฟและเปิดเครื่องสัก3 นาทีขึ้นไปนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ และคำตอบข้อนี้ จะดำ
ดำ
จะฟูจะดำหรือจะฟูหรือทั้งฟูทั้งดำหรือยังไงนะฮะพร้อม
หรือติดไฟ
มา ไปครับ ดูปฏิกิริยาไปเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
เอาละครับจับตาดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสบู่ที่อยู่ในตู้ไมโครเวฟนี้ครับและจะมีทีมไหนตอบถูกหรือไม่มาลุ้นกันเลยครับ
เริ่ม เหมือนมีอะไรเป็นของเหลวออกมานะครับไม่ทรงตัวเป็นก้อนเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนละลายนะฮะ
เอาละครับจะค่อยๆเปลี่ยนสีคล้ำขึ้นเรื่อยๆหรือว่าจะค่อยๆฟูขึ้นมาหรือว่าแท้จริงแล้วจะเกิดการติดไฟกันแน่เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ
จะเกิดไฟไหมมันจะไหม้ไหม
มันฟูแน่นอนครับ
มันดำบ้างไหม
มันไม่ดำครับมันฟูแน่นอนครับ
ไม่ดำเลยนะฮะโอ้โหเอาละครับ โอ้โห และสิ่งที่เกิดขึ้นครับคือ
มันฟูครับ
มันฟู
โอ้โหเป็นทางด้านสตรีสมุทรปราการครับที่ตอบได้ถูกต้องรับไป10คะแนนไม่น่าเชื่อนะครับว่าสบู่ก้อนนี้จะฟูขึ้นมาหลังจากเอาเข้าตู้ไมโครเวฟครับมาดูกันอีกครั้งครับเมื่อเวลาผ่านไปสบู่เมื่อเจอกับไมโครเวฟเป็นเวลานานขึ้นเรื่อยๆก็พองและฟูขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งเมื่อเราได้ทำการทดลองกับสบู่บางยี่ห้อที่มีรูพุนด้านในมากเป็นพิเศษสบู่นี่ก็สามารถฟูขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแหมเกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรเราลองมาฟังคำอธิบายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันดูครับ
สังเกตนะครับสบู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะหนักกว่าน้ำนิดนึงแต่มีสบู่บางยี่ห้อที่เบากว่าน้ำก็คือความหนาแน่นมันจะพอๆกับน้ำแหละทั้งๆที่มันเป็นของแข็ง ก็แสดงว่าข้างในเนื้อสบู่เนี่ยมันจะมีรูพรุนเล็กๆที่ตาเรามองไม่เห็นมีอากาศอยู่ข้างใน และสมมติซื้อสบู่ก้อนใหม่ๆมาเนี่ยในอากาศพวกนั้นก็จะมีน้ำอยู่ด้วย
ครับ
จากการกระบวนการผลิตเนี่ยพอเอาไปใส่ไมโครเวฟปุ๊บเนี่ยพอน้ำพวกนั้นร้อนขึ้นอุณหภูมิสูง ปริมาตรก็เพิ่มเพราะความดันพยายามดันออกใช่ไหมมันก็พยายามขยายตัวขยายตัวดันเอาให้สบู่เนี่ยฟูขึ้นมา
เหมือนน้ำมันค่อยๆจะหาทางออกนะฮะมันก็เลยไปออกตามช่องต่างๆซึ่งเป็นรูของอากาศที่มันแทรกซึมอยู่
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ มันก็พยายามดันตัวสบู่ให้ใหญ่ขึ้นครับ
แล้วทำไมมันไม่เกิดไฟลุกขึ้นมาแบบโอ้มันเป็นไขมันนี่
โอ้ยแต่ไขมันมันน้อยมันยังมีอย่างอื่นเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อย่างที่วิเคราะห์เลยนะ
ใช่ใช่
สตรีสมุทรปราการบอกว่ามันมีองค์ประกอบเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเลยไม่ลุกเป็นไฟ
ใช่ความร้อนอันนี้เกิดจากการที่อย่างที่ว่าคือคลื่นผ่านไม่ได้มีการให้ความร้อนโดยตรงนะฮะครับมันก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นเฉพาะสารที่มีขั้วหรือมีตัวนำอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งสารที่มีขั้วดังกล่าวที่ว่าคือมีน้ำ
มีน้ำถ้าเกิดเราเอาถั่วไปใส่ในไมโครเวฟเนี่ยหรือเอาจานบางชนิดไปใส่ไมโครเวฟเนี่ยก็ไม่ร้อนหรอกครับ
นะฮะ เพราะว่าไม่มีขั้ว
เพราะไม่มีขั้วอะไรอยู่ข้างในไม่มีน้ำแทรกอยู่
แต่ถ้าเป็นวัสดุชิ้นนี้แหละครับมีน้ำไหมครับในซีดี มีเป็นแม่เหล็กไหมเกี่ยวไหมไม่มีด้วยเหรอมีเป็นฟิล์ม
ไม่มีฮะไม่มี มีเป็นฟิล์มแล้วก็มีโลหะอยู่นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาห้ามทำเลยเวลามีไมโครเวฟที่บ้านเนี่ย
แผ่นฟิล์ม มีโลหะ ห้ามเลยนะฮะ
ห้ามนำโลหะ
เข้าไปไว้ในไมโครเวฟ
เข้าไปไว้ในไมโครเวฟ
ดังนั้นครับรายการนี้จะทำการทดลองให้กับทางบ้านได้ดูกันนะครับว่า สิ่งที่ไม่ควรทำเพราะทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
นะฮะไม่ต้องไปลองกับของตัวเองครับดูจากประสบการณ์ในรายการเลยนะครับ
เอาละครับการทดลองนี้น้องๆอย่านำไปทำเล่นที่บ้านเด็ดขาดนะครับเพราะนี่ก็คือสิ่งของที่ห้ามนำเข้าตู้ไมโครเวฟนั่นเองเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับโอ้โหเกิดเป็นประกายไฟและก็มีไฟลุกติดแผ่นซีดีขึ้นมาเลยแหละครับเนื่องจากว่าในซีดีนั้นมีส่วนประกอบของโลหะอยู่ด้วยทำให้เกิดประกายไฟขึ้นและก็ไปทำการเผาทำลายตัวพลาสติกที่ใช้ทำซีดีด้วยนั่นเอง และนอกจากนี้วัสดุที่ห้ามนำเข้าตู้ไมโครเวฟอย่างแผ่นฟอยล์ก็จะเกิดประกายไฟเช่นกันสิ่งที่มีลักษณะเป็นเปลือกแข็งหุ้มน้ำอย่างผลมะนาวแตงโมหรือว่าไข่ไก่ก็จะเกิดการแตกกระจายส่วนประเภทที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบนั้นก็จะเกิดการลุกไหม้ถึงขั้นระเบิดขึ้นอย่างหลอดไฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นั่นเองครับ